เรื่องเล่าผี ตอน
เขย่าขวัญในค่ายทหาร สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน ผมชื่อมอส วันนี้ผมมีประสบการณ์หลอนๆจะมาเล่าสู่กันฟังครับ คือเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยที่ผมยังเป็นทหารเกณฑ์ และเหตุการณ์นี้ ก็เกิดขึ้นในค่ายทหารแห่งหนึ่งทางภาคกลางครับ โดยย้อนกลับไปตอนนั้น หลังจากที่ฝึกทหารใหม่เสร็จแล้ว ผมก็ได้ลากลับบ้าน พอครบกำหนดวันลา เมื่อกลับมาที่ค่ายและขึ้นกองร้อยได้ไม่นาน ผมก็ได้มีโอกาสได้มานั่งฟังรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาเล่าให้ผมฟังว่าที่ค่ายทหารแห่งนี้เคยมีเรื่องเล่ามาก่อนว่า ได้มีคนพบเจอวิญญาณ ของทหารที่เคยเสียชีวิตในค่ายแห่งนี้ ซึ่งสาเหตุนั้นก็น่าจะเกิดมาจากการที่มีการฝึกอย่างหนัก จึงทำให้สภาพจิตใจของทหารนายนั้นเกิดความกดดันและคิดมาก แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็คิดสั้น แล้วไปผูกคอตายในห้องน้ำด้านหลังกองร้อย พอผมได้ฟังอย่างนั้น ก็รู้สึกตกใจและขนลุกอยู่ไม่น้อย เพราะที่เกิดเหตุมันอยู่ด้านหลังกองร้อยที่สามของผมเอง หลังจากที่ได้ฟังรุ่นพี่เล่าจบ พวกผมก็ได้แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง และผมก็ใช้ชีวิตตามปกติเรื่อยมา เมื่อวันเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆ ผมเองก็ลืมเรื่องราวหลอนๆที่รุ่นพี่ได้เล่าให้ฟังไปซะสนิท กระทั่งอยู่มาคืนหนึ่ง ผมก็ได้มาเข้าเวรอยู่ที่หน้าคลังอาวุธ ซึ่งจะเปลี่ยนผลัดกันคนละสองชั่วโมง โดยคืนนั้น ผมได้อยู่ผลัดที่สาม ซึ่งจะต้องตื่นมาเข้าเวรตอนช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม แล้วตอนนั้น จู่ๆผมก็รู้สึกปวดท้องหนัก ผมจึงได้ไปขอให้เพื่อนที่ยังไม่หลับ มายืนเข้าเวรแทนผมสักครู่ เพราะผมไม่ไหวแล้วจริงๆ จากนั้นผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำ โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรทั้งนั้น แล้วผมก็เข้ามานั่งในห้องน้ำตามปกติ ผ่านไปสักพัก ผมก็ได้ยินเสียง เหมือนว่ากำลังมีคน เดินมาทางห้องน้ำ แล้วเสียงนั้น ก็เดินเข้าไปในห้องน้ำข้างๆห้องที่ผมนั่งอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็นึกว่าเป็นเพื่อนคนอื่นที่เขาก็มาเข้าห้องน้ำเหมือนกัน จากนั้นผมก็นั่งทำธุระจนเสร็จ แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ แล้วหันไปดูห้องน้ำข้างๆ ที่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงว่ามีคนเข้า แต่ปรากฏว่าตอนนี้ ประตูของห้องน้ำดังกล่าวมันกลับเปิดอ้าไม่มีคนเข้า ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นผมก็ตกใจมาก แล้วเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ล่ะ มันคืออะไร แล้วใครมาเข้าห้องน้ำ ในเมื่อผมออกมาก่อน แล้วก็ไม่มีเสียงเปิดประตูห้องน้ำดังกล่าวดังขึ้นมาเลย จังหวะนั้น ผมก็นึกไปถึงเรื่องราวที่รุ่นพี่เคยเล่าให้ฟัง ผมนี่ขนลุกขึ้นมาทันที แล้วก็รีบเดินไปเปลี่ยนเพื่อนเพื่อเข้าเวรต่อ ในหัวตอนนั้น ผมคิดว่านั่นมันเกิดอะไรขึ้น และที่ผมได้ยินเสียงล่ะ มันคืออะไร หรือว่าผมหูฝาดไปเองกันแน่ ตอนเช้าของวันต่อมา ผมก็ทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ ซึ่งผมเองก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เพราะกลัวคนอื่นจะหาว่าผมหูฝาดหรือแต่งเรื่องขึ้นมาเอง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนอื่นเขาเคยฟังเรื่องนี้เหมือนที่ผมได้ฟังมาจากรุ่นพี่หรือเปล่า วันนั้น ผมได้ไปเข้าเวรกองรักษาการ ซึ่งจะต้องเข้าเวรผลัดเปลี่ยนกันจนถึงเช้า ก่อนที่จะเข้าเวร ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเขาก็มาพูดในทำนองว่า เข้าเวรรักษาการน่ะ ระวังโดนผีหลอกนะเว้ย ซึ่งผมก็ได้แต่นิ่งแล้วก็พูดว่า นี่พี่พูดเล่นใช่ปะเนี่ย แกก็บอกว่า ข้าไม่ได้พูดเล่น เอ็งระวังตัวไว้แล้วกัน แต่ข้าไม่บอกว่าจุดไหน ซึ่งผมก็คิดอยู่ในใจว่า เอาแล้วไง ใครจะโดนแจ็คพอต หรือว่านี่จะเป็นเรื่องโกหก ที่พี่เขามาขู่พวกทหารใหม่ที่เข้าเวรหรือเปล่า จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาเปลี่ยนเวร โดยผมต้องเข้าเวรผลัดเที่ยงคืนจนถึงตีสอง ซึ่งผมก็ได้มาเปลี่ยนเวรที่จุดใกล้กับบ้านพักผู้พัน ผมก็คิดในใจว่า ดีแล้วได้อยู่ใกล้บ้านผู้พัน อย่างน้อยก็มีคนอยู่ใกล้ๆ แสงก็ค่อนข้างที่จะสว่างด้วย พอเวลาผ่านไปไม่นานนัก ผมก็รู้สึกง่วง ก็เลยจะแอบหลับสักหน่อย ตอนที่ผมกำลังเคลิ้มๆใกล้จะหลับ จู่ๆ ก็มีเสียงคนคุยกัน ดังอยู่ทางด้านหลังของป้อม ซึ่งบริเวณนั้นจะอยู่ติดกับป่า แล้วก็จะมีศาลาเล็กๆหลังหนึ่ง อยู่ติดริมสระน้ำใกล้ๆบ้านพักผู้พัน เสียงดังกล่าว มันทำให้ผมสะดุ้งสุดตัว ในใจก็คิดว่า นั่นมันเสียงของใครกันนะ ที่มาคุยกันอยู่หลังป้อม ผมเลยเดินออกไปดู แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีใคร เลยคิดในใจว่าคงจะหูฝาดไปเอง ผมก็เลยเดินกลับเข้ามาในป้อม แล้วจะหลับต่อ แต่ทันใดนั้น มันก็มีเสียงคน เดินเหยียบกิ่งไม้ใบไม้ ดังอยู่รอบๆบริเวณป้อม ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกและหวาดกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็พยายามที่จะทำใจดีสู้เสือ คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็มองไปเห็นว่าที่ศาลาริมน้ำ ตอนนี้มันปรากฏเป็นเงาคน ที่กำลังนั่งอยู่ในศาลา ตอนนั้นผมมองร่างนั้นไม่ค่อยชัด เพราะบริเวณนั้นมันมืดมาก ผมเลยรวบรวมความกล้า แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ จากนั้นก็ตะโกนถามไปว่า ใครนั่งอยู่ตรงนั้น ทำไมไม่กลับไปกองร้อย แต่ร่างนั้นกลับนิ่งเงียบ ไม่พูดตอบอะไรกลับมา และแล้ว ร่างนั้นก็ลุกขึ้นยืน แล้วค่อยๆเดินไปทางด้านหลังของศาลา จากนั้นเขาก็กระโดดลงไปในน้ำ พอเห็นอย่างนั้น ผมเองก็ตกใจ เลยรีบวิ่งเข้าไปดู แต่ด้วยความที่บริเวณนั้นมันมืดมาก ผมจึงมองอะไรไม่ค่อยเห็น แต่ในขณะที่ผมกำลังจะหันหลังกลับเพื่อไปตามคนมาช่วย จู่ๆก็มีเสียงกระซิบขึ้นมาที่ข้างหูว่า มาเล่นน้ำด้วยกันสิ แล้วก็รู้สึกว่ามีมือเย็นๆของใครก็ไม่รู้มาจับที่ข้อมือผม ผมจึงหันกลับไปดู ก็ปรากฏว่าร่างดังกล่าว เขาเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดทหาร หน้าตาบวมอืด มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมา ตอนนั้นผมได้แต่ยืนนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก ขาแข็งจนก้าวไม่ออก พอตั้งสติได้ ผมก็ออกวิ่ง แล้วตะโกนเสียงดังออกมาว่า ผีหลอก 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 ซึ่งมันก็พอดีกับจังหวะที่เพื่อนอีกผลัด เขากำลังเดินมาเปลี่ยนเวรพอดี ผมก็เลยบอกเพื่อนให้รีบเดินออกมาเร็ว เพื่อนมันก็ถามกลับมาว่า เอ็งเป็นอะไรวะ ตอนนั้นผมก็ได้แต่ยืนนิ่ง ไม่กล้าบอกอะไรออกไป จากนั้นเพื่อนก็เดินไปเข้าเวรที่ป้อม ผมเองเลยรีบเดินกลับไปพักผ่อนที่กองรักษาการ เมื่อถึงตอนเช้า พอผมออกเวรแล้ว ผมก็ได้เข้าไปคุยกับจ่าที่มีอายุท่านหนึ่ง ซึ่งผมได้ถามไปตรงๆว่า ที่ป้อมยาม จุดเข้าเวรที่บ้านผู้พันนั้น มันมีอะไรหรือเปล่าครับ จ่าก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อหลายปีก่อนโน้น เคยมีทหารมาจมน้ำเสียชีวิตตรงนั้น ซึ่งเขาว่ากันว่า ทหารนายนั้น เขาน่าจะลงไปหาอะไรสักอย่าง แต่ดันเป็นตะคริว แล้วไม่มีใครเห็น เขาเลยจมน้ำเสียชีวิต ซึ่งกว่าจะพบร่าง ศพก็ลอยอืดขึ้นมาแล้วล่ะ ตอนนั้นผมก็คิดว่า น่าจะได้คำตอบแล้วล่ะ ว่าสิ่งที่ผมเจอนั้น มันคงจะจริงอย่างที่รุ่นพี่คนนั้นเคยได้บอกผมไว้ ก่อนจะเข้าเวร จากนั้น ผมก็พยายามเลี่ยงที่จะไปเข้าเวรยังจุดนั้นอีก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆ เขาจะโดนผีหลอกเหมือนผมกันบ้างหรือเปล่า และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับเขย่าขวัญ จากคุณมอส ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ